สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับวันนี้ครับอยากกระพริบตาครับผมใครที่มองหา TOYOTA WISH นะครับคันนี้เป็นรถของผมเองฮะใช้งานเองขับแทบทุกวันเลยฮะนี่สวยๆเลยครับผมเป็นตัว Minor Change แล้วครับผมปี 2006 ครับนี่ครับ Minor Change จะดูฮะไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะผมและพร้อมป้ายสวยเลยครับผมตอง8ครับ8887ให้ไปด้วยเลยครับผมนี่รถผมเองขับเองดูแลเองครับผมของแต่งเพียบนะฮะเครื่องเสียงชุดใหญ่ล้อแม็กขอบ18สวยๆยางใหม่เอี่ยมทั้ง4เส้นนะครับผม นี่ครับผมพร้อมใช้งานฮะการขับนี่พุ่งแรงปูดปาดปูดปาดนะครับนี่ฮะทรงสวยฮะเป็นรถครอบครัว sport touring นะฮะคันนี้นี่ฮะเบาะ3แถว7ที่นั่งใครมองหาอยู่ฮะบอกเลยคันนี้เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนฮะ มาชมรายละเอียด TOYOTA WISH สุดหล่อคันนี้กันเลยครับผม TOYOTA WISH คันนี้ครับผมเป็นรถของผมใช้งานเองครับผม เป็นตัว 2.0 Q VVTi ครับผมรุ่นปี 2006 ครับผมรถผลิตเดือนธันวาคมปี 2005 นะครับนี่ตัว Minor Change แท้ๆครับผมดูจากหน้าตาไฟหน้านะฮะสวิตช์แอร์นะครับผมดูได้ครับตัวนี้ตัวแท้แน่นอนครับผม Minor Change แล้วว้าวๆครับผมสวยใสกิ๊บๆครับผมสีดำสุดเท่ฮะนี่ฮะดูเลยครับผมรูปลักษณ์นี่สวยงามโฉบเฉี่ยวมากครับผมให้ไปพร้อมป้ายทะเบียนสวยๆคันนี้ครับผม8887ฮะผมจัดการเรื่องโอนฮะคุณจะได้ป้ายนี้ไปด้วยเลยนะครับผมจัดการเรื่องโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม ตัวถังนี่บางๆเลยครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับผมสีสวยเต็มทั้งคันครับผมไม่ต้องไปเก็บสีครับผมนี่ฮะรับรองครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับผมสวยงามกิ๊บๆครับผมนี่ฮะพร้อมกับล้อแม็กขอบ18ครับผมยางใหม่เอี่ยมทั้งชุดครับผมปี 2024 ครับผมนี่ครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับสวยๆครับผมภาษีก็ไม่ขาดครับผมนี่ฮะนี่สวยๆงามๆแบบนี้สุดหล่อสุดเท่นะฮะเอาไปใช้งานได้เลยครับผมไปดูภายในกันต่อครับผมนี่ครับผมใส่ของมาเต็มนะฮะภายในสวยๆแบบนี้ฮะเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานครับผม เลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง 158,000 กิโลครับผม ไมล์น้อยๆสวยๆแบบนี้เลยครับผมนี่ฮะพวงมาลัยอัพสเปคครับผมไม่ multifunction ครับผมเชื่อมต่อควบคุมเครื่องเสียงสมบูรณ์แบบครับ ดูฮะเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานครับผม ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ครับได้ความเดิมได้หนังแท้นะฮะเดิมๆเลยครับผม แอร์แบ็กคู่เบรก ABS ครับผมนี่ฮะดูฮะแป้นกงแป้นเกียร์ครับผมสวิตช์แอร์นี่ฮะตัว Minor Change จะเป็นสวิตช์แอร์แบบนี้นะครับนี่ครับพร้อมกล่องเก็บของสเปคนอกฮะนี่ครับแบบเดียวกับ Lexus Harrier เลยครับผมนี่ใส่เข้าไปด้วยครับผม เครื่องส่งเครื่องเสียงนี่ชุดใหญ่เต็มนะฮะเดี๋ยวดูกันต่อครับผมเปิดประตูคนขับเลยครับ นี่ฮะดูฮะมือจับแผงครอบสวิตช์นี่สวยๆเลยครับผมหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ กระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ครบถ้วนทุกจุดเลยครับผมนี่ทดสอบให้ดูกันชัดๆฮะ ว้าวๆครับสภาพแบบนี้ฮะ นี่ดูได้ฮะดูภาพประกอบฮะใส่รีโมทนะครับผมพร้อมปุ่ม push start ครับผมนี่ฮะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยครับคันนี้ครับผม เป็นระบบ push start นะครับนี่เป็น keyless นะครับผมพกกุญแจไว้แล้วกดสตาร์ทได้ครับผม พวงมาลัย multifunction ครับผมนี่เชื่อมต่อควบคุมเครื่องส่งเครื่องเสียงฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้สมบูรณ์แบบครับ full function เลยนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้ฮะของครบๆแบบนี้ ชมต่อเลยฮะนี่เบาะภายในสวยๆเดิมๆครับผมนี่ครับเบาะเดิมจากโรงงานนะครับสภาพแบบนี้ครับผมนี่ฮะก็จะมีริ้วรอยบ้างครับแบบนี้เบาะหนังแท้จะเป็นปกติแบบนี้นะฮะไม่ต้องตกใจครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับนี่ฮะพร้อมกับต่อช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์ฮะ USB มาเบาะประตูหลังด้วยนะฮะ สวยๆเบาะ3แถวครับผมพับเก็บขึ้นลงได้นะครับผม ไปกันได้ทั้งบ้านนะไปได้หลายคนนะฮะและได้รถทรงสวยนะฮะโฉบเฉี่ยวครับผมสไตล์ sport touring ฮะ มาเปิดฝั่งซ้ายกันบ้างครับนี่ครับแผงประตูสวยงามครับผม ไม่มีหลวมไม่มีโทรมเลยครับผมดูครับแผงคอนโซลนี่ใสๆฮะ ที่เก็บแก้วน้ำ สมบูรณ์ฮะไม่มีแตกหักครับผมรถสวยจัดมากๆครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวถ่ายครบถ้วนครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับผม ถ่ายตามระยะที่ผมทำไว้แล้วฮะ ใช้งานต่อได้เลยครับในสภาพแบบนี้ครับ รถพร้อมใช้งานทันทีฮะไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับผมนี่ครับเพจสติกเกอร์ครบทุกอย่างครับผมนี่ฮะที่เพจก็ระบุไว้ชัดเจนครับผมผลิตเมื่อเดือนธันวาปี 2005 ครับผม ดูฮะรายงานกันแบบชัดๆซูมๆเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้ครับนี่ฮะ พับเบาะได้เบาะแถวหลังนะฮะมีที่วางแก้วมีกล่องเก็บของนะฮะเบาะแถว3อเนกประสงค์มากครับรถคันนี้ครับผม มาดู รูปลักษณ์ด้านท้ายด้านหลังกันต่อครับผม ไฟท้ายสวยใสมากๆครับผมทะเบียนสวยจริงๆครับผม ให้ไปด้วยนะฮะรถคันนี้รักมากจริงๆนะฮะ2.0 Q VVT-i เปิดฝาท้ายครับโช้คเด้งปกติครับผมไม่มีหล่นใส่หัวนะครับผม นี่มาดูเลยฮะ มุมมองจากด้านท้ายครับผมเปิดฝาท้ายขึ้นมาครับผมนี่ครับผมสวยๆครับผมทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับ สวยๆกริบๆครับ body สวยๆบางๆเลยครับผมนี่ครับ พร้อมนะฮะแอม2ตัวซับวูเฟอร์2ตัวครับผมจอ Android นะฮะจอเพดานนะฮะดูความสมบูรณ์ของรถคันนี้ครับผม เบาะแถว3นี่พับแบบแบนราบได้เลยครับ เก็บข้าวเก็บของขนของได้เลยครับผมจะนั่งเต็มคันก็ได้จะเก็บของก็ได้ขนของก็ได้อเนกประสงค์มากๆครับผม นี่ครับทรงสวยสุดๆเลยฮะรถรุ่นนี้ นี่ฮะ มาดูด้านหน้ากันต่อครับผมไฟหน้าไฟตานี่ฮะ มุมด้านล่างจะเป็นมุมตัดแบบนี้ฮะซึ่งเป็นตัว Minor Change จริงๆเลยสุด เป็นตัว Minor Change แท้ๆเลยครับผมนี่ครับผมรุ่นปี2006นะครับผม นี่ ดูฮะห้องเครื่องสวยๆครับผม นี่ฮะคานหน้าอะไรเดิมหมดครับผมห้องเครื่องเดิมๆครับผม สวยๆเลยครับผม นี่ครับผมไม่มีชนไม่มีบุบบูบี้นะฮะรับรองครับผมฝากระโปรงเดิมๆครับผมนี่ครับสติ๊กเกอร์เพจครบถ้วนทุกจุดฮะอยู่สมบูรณ์แบบมากครับผม เครื่องยนต์นี่เดินดีเดินเพราะมากครับผมอัตราเร่งปูดปาดปูดปาดครับผมเดินท่อเลสมาด้วยครับผมนี่ครับ บอกเลยครับโล่งฮะ ว้าวๆครับนี่ผมทดสอบนะฮะ สตาร์ทด้วยรีโมทครับผมกดค้างประมาณ 3-5 วิครับผมสตาร์ทเครื่องจากข้างนอกรถได้เลยฮะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ได้เลยฮะมาเลยครับทดลองขับเข้าเกียร์ถอยหลังแถมมีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยครับผม ไปครับเข้าเกียร์ทดลองขับครับผม ทดสอบช่วงล่างครับผมเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดกันให้ดูเลยฮะ ครับผมไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะฮะเสียงเพลาขับอะไรไม่มีครับผมช่วงล่างแน่นกริบครับผมเพิ่งทำมาใหม่ๆด้วยครับผม ลูกหมงลูกหมากนี่ดูแลมาหมดแล้วครับผม ไม่มีปัญหาครับช่วงล่างแน่นๆขับดีมากๆฮะอย่างเฟี้ยวฮะคันนี้ ไปเลยครับไปออกถนนใหญ่กันครับผมลองขับกันครับผมออกมาหน้าถนนแล้วฮะ เข้าเกียร์ดีครับออกตัวครับผม ไปเลยครับผม รถรุ่นนี้ใครได้เคยลองขับจะบอกเลยครับผม ขับดีขับสนุกมากครับผมปูดปาดปูดปาดเลยนะฮะอัตราเร่งดีเยี่ยมเลยนะฮะ ครับผมช่วงล่างแน่นครับผมเข้าโค้งนี่มั่นใจสุดๆฮะรถตัวนี้ การขับนี่ใครได้ลองแล้วจะติดใจเลยครับผมนี่ครับ ออกตัวนะฮะเกียร์รันดีปกติฮะทุกเกียร์ครับผม1 2 3 4ครับผมไม่มีกระตุกกระชากกระโดดทั้งสิ้นฮะนี่ครับลองคลิกดาวให้ดูฮะดูเข็มวัดรอบครับผม โล่งปู๊ดเลยนะครับผม หลังติดเบาะครับกระชากทีครับหลังหงายเลยฮะ เร่งแซงสะใจฮะขับมันมากๆครับตัวนี้ นี่ครับผมสมบูรณ์เลยครับผม นี่ ว้าวๆครับผม เราสามารถตบเกียร์มาด้านขวาครับผมเพื่อที่จะเข้าเกียร์เองได้ครับผมนี่ครับนี่ฮะเกียร์อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์3ครับผมตอนนี้ครับพอ ดันเกียร์ขึ้นไปก็จะเป็นเกียร์4ฮะ นี่ครับผมใช้งานได้สมบูรณ์ครับผมเกียร์ระบบ manual ก็ใช้ได้ครับผมเข้าเกียร์เองได้ครับผมนี่ครับนี่ขับ100นี่รอบ อัตราเร่ง วัดรอบอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบเองครับผม นี่ครับผม นี่แล้วเราก็ตบเกียร์ไปด้านซ้ายเพื่อที่จะให้เกียร์มันเข้าเองปกติอัตโนมัติปรับโหมดได้สมบูรณ์แบบครับผมระบบเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ฮะไม่ต้องไปทำอะไรครับรับรองครับผมนี่ครับผมแถมเลือกพวงมาลัยฟังก์ชันนี่เล่นเพลงได้สมบูรณ์แบบฮะรถคันนี้นี่ผมรักมากจริงๆนะฮะ ใครเอาไปใช้นี่บอกได้เลยครับคุณโชคดีมากๆฮะได้รถคันนี้ไปรถสวยๆครับผมพร้อมๆแบบนี้นี่ครับสีสันสวยเต็มฮะรถสมบูรณ์แบบการขับขี่ยอดเยี่ยมครับผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับคันนี้ครับผม พร้อมจัดส่งทั่วไทยทันทีครับผมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม สอบถามพูดคุยกันได้ครับรถผมเองตอบทุกคำถามครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ